ในวันที่เจ้าสาวทุกคนควรจะยิ้มด้วยความสุข แต่น้ำตากลับไหลอาบแก้มของเธอ แขกทั้งงานเงียบงันก่อนที่มหาเศรษฐี จะก้าวเข้ามาและประกาศด้วยเสียงหนักแน่นว่า ผมจะเป็นเจ้าบ่าวของคุณเอง คำพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้พิธีแต่งงานทั้งงานต้องพลิกผัน ในงานแต่งงานที่จัดขึ้นอย่างหรูหราแขกหลายร้อยคนต่างแต่งกายงดงามมาร่วมเป็นสักขีพยานบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงดนตรี และรอยยิ้ม แต่ท่ามกลางความสุขนั้นเจ้าสาวกลับมีน้ำตาคลอ เบ้าเธอพยายามฝืนยิ้มให้แขกแต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นแขกหลายคนสงสัยว่าเหตุใดเจ้าสาวถึงร้องไห้ในวันที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหลจนผู้คนเริ่มมองเห็นชัดเจน ทันใดนั้นประตูใหญ่ของห้องจัดเลี้ยงก็เปิดออกทุกสายตาหันไปมองชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชุดสูทหรูหราใบหน้าคมคาย และเต็มไปด้วยรัศมีอำนาจเขาคือมหาเศรษฐี ผู้มีชื่อเสียงผู้คนต่างตกตะลึงที่ได้เห็นเขาปรากฏตัวในงานนี้ เสียงดนตรีหยุดลงทันที เมื่อเขาเดินตรงไปยังเวที ที่เจ้าสาวยืนอยู่เขาหยุดตรงหน้าเธอก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งงานเงียบกริบ ผมจะเป็นเจ้าบ่าวของคุณเอง บรรยากาศในงานเงียบสงัดแขกทุกคนตกใจ จนไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใดเจ้าสาวเบิกตากว้างน้ำตาที่ไหลไม่หยุดเริ่มสั่นสถานเธอไม่อยากเชื่อว่ามหาเศรษฐี ผู้ทรงอิทธิพลจะยืนอยู่ตรงหน้าและพูดคำเช่นนั้น เจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ข้างเธอถึงกับกำหมัดแน่นใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ และความอับอายเขาตะโกนขึ้นด้วยเสียงสั่น คุณหมายความว่ายังไง นี่คือพิธีแต่งงานของผม มหาเศรษฐีหันไปมองด้วยสายตานิ่งสงบก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมไม่อาจปล่อยให้เธอต้องร้องไห้ในวันที่ควรจะมีความสุขที่สุดได้ถ้าคุณไม่เห็นค่าของเธอ ผมจะขอเป็นคนที่ทำให้เธอยิ้มแทน เสียงฮือฮาดังไปทั่วงานแขกหลายคนเริ่มพูดคุยกันด้วยความตกใจและตื่นเต้น ขณะที่สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่เจ้าสาวที่กำลังยืนสั่นเทาอยู่ตรงกลางเวทีเจ้าสาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาที่เอ่อคลออยู่แล้ว ก็ไหลรินหนักกว่าเดิมหัวใจของเธอ เต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอกแขกในงานหลายคนเริ่มลุกขึ้นยืน เพื่อมองให้ชัดบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายวิดีโอบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวชี้หน้ามหาเศรษฐีแล้วตะโกนเสียงดัง นี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ผมกับเธอตัดสินใจแล้วนี่คือพิธีของเรา มหาเศรษฐีปลายตามองเขาอย่างเยือกเย็นริมฝีปากยกยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่สายตาคมกริบกลับทำให้เจ้าบ่าวถึงกับชะงักตัดสินใจงั้นหรือ เขาพูดช้าๆแล้วทำไมเจ้าสาวถึงยืนร้องไห้ต่อหน้าผู้คนมากมาย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ฟันลงกลางใจทุกสายตาหันไปยังเจ้าสาวทันที เธอสั่นสะท้านริมฝีปากเม้มแน่นราวกับลังเลว่าจะพูดความจริงออกมาหรือไม่ แม่ของเจ้าสาวที่นั่งอยู่แถวหน้าเริ่มสะอื้นเบาๆเธอลุกขึ้นยืนแล้วร้องเสียงสั่น ลูกของฉัน เธอไม่อยากแต่งงานครั้งนี้ เสียงสะอื้นของผู้เป็นแม่สะท้อนก้องไปทั่วงานทำให้ผู้คนถึงกับพูดคุยกันอื้ออึง แขกบางคนแสดงความตกใจบางคนกลับพยักหน้าเหมือนพอจะเข้าใจสถานการณ์มหาเศรษฐี จ้องมองเจ้าสาวอย่างจริงใจก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้เธออีกหนึ่งก้าวน้ำเสียงอ่อนโยน แต่หนักแน่น คุณไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปจงเลือกด้วยหัวใจของคุณเอง เจ้าสาวหันไปมองผู้ชายที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยภาพความทรงจำมากมายถาโถม เข้ามาทั้งคำพูดที่ทำให้เธอเจ็บปวด และวันที่เธอฝืนยิ้มทั้งน้ำตาจากนั้นเธอ ก็ค่อยๆหันกลับมามองมหาเศรษฐีที่ยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ และความมั่นคงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งงานเงียบลงราวกับเวลาหยุดเดินทุกคนรอคอยคำตอบจากปากของเจ้าสาว เจ้าสาวยืนนิ่งอยู่นานเสียงหัวใจ เต้นดังสะท้อนในอกจนแทบกลบเสียงรอบข้างเธอกวาดตามองผู้คนที่ยืนมองอยู่ทุกสายตา เต็มไปด้วยความคาดหวัง และความกดดันน้ำตายังคงไหลไม่หยุดริมฝีปากของเธอสั่นเทาเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เจ้าบ่าวเริ่มแสดงอาการร้อนรน เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอแล้วพูดเสียงแข็ง บอกพวกเขาสิว่าคุณเลือกใคร บอกให้ชัดเจนตรงนี้ เสียงตะโกนของเขาดังก้องไปทั่วงาน มหาเศรษฐียังคงยืนสงบ แต่สายตาไม่เคยละ จากเจ้าสาวเขากล่าวเพียงสั้นๆด้วยเสียงทุ้มลึกไม่ต้องกลัว เลือกสิ่งที่หัวใจคุณต้องการจริงๆ บรรยากาศเงียบลงอีกครั้งแขกทุกคน จับจ้องที่ริมฝีปากของเจ้าสาว อย่างไม่กระพริบมือของเธอกำชายกระโปรงแน่นจนสั่นเหมือนรวบรวมความกล้า เพื่อจะเอ่ยบางสิ่งออกมา เสียงหายใจของเจ้าสาวถี่ขึ้นเรื่อยๆเธอก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนพื้นเวที เธอพยายามจะเปล่งเสียง แต่ลำคอเหมือนถูกบีบรัด จนแทบพูดไม่ออกแขกในงานหลายคนเริ่มเอามือป้องปากด้วยความตื่นเต้นบางคนถึงกับร้องเบาๆ เพราะไม่อยากให้เสียงดังรบกวน เจ้าบ่าวก้าวเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าวจับแขนเจ้าสาวไว้แน่นจนเธอสะดุ้ง พูดออกมาเดี๋ยวนี้ เขาตะโกนด้วยสีหน้าเกรี้ยวกราด มหาเศรษฐีเห็นเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วทันทีเขาก้าวเข้ามาใกล้พร้อมกับเอื้อมมือไปจับแขนอีกข้างของเจ้าสาวร่างของเธอสั่นสะท้านอยู่ระหว่างผู้ชายสองคนที่ดึงเธอไปคนละทางแขกทั้งงานถึงกับอึ้งและตื่นตระหนก เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยงบางคนเริ่มลุกขึ้น เพื่อเข้ามาดูใกล้ๆบางคนหันไปซุบซิบด้วยความไม่เชื่อสายตา เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และสับสนริมฝีปากขยับเบาๆเหมือนกำลังจะเอ่ยคำตอบที่ทุกคนรอฟัง เสียงรอบข้างเงียบกริบทุกคนแทบหยุดหายใจ เพื่อรอฟังสิ่งที่เธอจะพูดเจ้าสาวสั่นสะท้านริมฝีปากค่อยๆขยับแต่เสียงเล็กน้อยที่เปล่งออกมากลับแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แขกบางคนที่อยู่ด้านหน้าก้มตัวมาข้างหน้า เพื่อฟังชัดๆดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ เจ้าบ่าวบีบแขนเธอแน่นขึ้นอีก พูดดังๆ ให้ทุกคนได้ยินว่าคุณเป็นของผม เสียงของเขาแข็งกร้าว และเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยว น้ำตาไหลอาบแก้มเจ้าสาว แต่ในแววตากลับเริ่มปรากฏประกายบางอย่างราวกับว่า ความลังเลกำลังถูกแทนที่ด้วยความกล้า มหาเศรษฐีที่ยืนอยู่อีกข้างยังคงพูดด้วยเสียงสงบ ไม่ว่าเธอจะเลือกใครฉันจะเคารพการตัดสินใจของเธอ แต่จงบอกความจริงในสิ่งที่ใจเธอต้องการ เสียงซุบซิบในหมู่แขกดังขึ้นเรื่อยๆทุกคนต่างเฝ้ารอให้เจ้าสาวเอ่ยประโยคชี้ชะตาออกมา มือของเจ้าสาวสั่นจนเห็นได้ชัดเธอพยายามหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรวบรวมความกล้าเสียงสะอื้นยังคงดังออกมา เป็นระยะแขกบางคนเริ่มยกผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาตัวเอง เพราะบรรยากาศช่างกดดันและสะเทือนใจ เธอหันไปมองเจ้าบ่าวช้าๆแววตานั้น เต็มไปด้วยความกังวล และความกลัว แต่ก็ยังมีความโกรธแฝงอยู่ในนั้น เขากำลังจ้องเธอด้วยสายตาบังคับรอให้เธอพูดในสิ่งที่เขาต้องการได้ยิน จากนั้นเจ้าสาวก็หันกลับไปมองมหาเศรษฐี ร่างสูงสง่า ที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าเรียบนิ่ง แต่ในสายตาเต็มไปด้วยความมั่นคง และความอ่อนโยนเขาไม่ได้บังคับไม่ได้เร่งเร้ามีเพียงคำพูดที่ยังดังก้องอยู่ในใจเธอ เลือกสิ่งที่หัวใจคุณต้องการจริงๆ เสียงดนตรีในงานเงียบสนิทจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของเธอเจ้าสาวค่อยๆอ้าปากเหมือนกำลังจะเปล่งคำพูดออกมาร่างกายของเธอสั่นเทาแขกทุกคนโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงสายตาทุกคู่จับจ้องไปยังริมฝีปากของเธอ เสียงหายใจของเจ้าสาวหนักขึ้นเรื่อยๆเธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือริมฝีปากเริ่มสั่นไหวก่อนที่เสียงเล็กๆจะเล็ดลอดออกมาแขกที่ยืนอยู่ด้านหน้าถึงกับเบิกตากว้างพยายามตั้งใจฟัง เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน พูดออกมา บอกทุกคนที่นี่สิว่าคุณเลือกผม น้ำเสียงแข็งกระด้างดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เจ้าสาวสะดุ้งเธอหันไปมองเขาด้วยน้ำตาเต็มสองตา แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด จากนั้นเธอก็เหลือบมองไปยังมหาเศรษฐี ที่ยังคงยืนสงบ นิ่งราวกับให้กำลังใจเธอ โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ บรรยากาศทั้งงานเต็มไปด้วยแรงกดดัน จนแทบหายใจไม่ออกแขกหลายคนเริ่มพึมพำกับคนข้างๆว่า เธอจะเลือกใครกันแน่ เจ้าสาวสูดลมหายใจยาวอีกครั้งเธอเม้มปากแน่นก่อนจะค่อยๆเปิดปากออกเหมือนคำตอบที่ทุกคนรอคอยกำลังจะถูกเอ่ยออกมาในวินาทีนั้น เสียงในห้องจัดเลี้ยงเงียบกริบจนได้ยินเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบาของเจ้าสาวเธออ้าปากช้าๆ แต่ก่อนที่คำพูดจะหลุดออกมาเจ้าบ่าว ก็รั้งแขนเธอไว้แน่นราวกับไม่ยอมปล่อยให้เธอพูดสิ่งที่ใจต้องการ คุณต้องพูดว่าคุณเลือกผม เสียงตะโกนของเขาทำเอาแขกหลายคนสะดุ้ง เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นแขกบางคนเริ่มแสดงความไม่พอใจบางคนส่ายหน้า และกระซิบกับกันว่า นี่มันไม่ใช่ความรักแต่มันคือการบังคับ เจ้าสาวตัวสั่นร่างกายอ่อนแรงลง เรื่อยๆน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ดวงตาของเธอกลับสั่นสะท้อนออกมาด้วยความมุ่งมั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้น มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดเสียงทุ้มต่ำแต่หนักแน่นดังขึ้น อย่ากลัวจงพูดในสิ่งที่หัวใจของคุณอยากบอกจริงๆ แขกทั้งงานหันมองเวทีทุกคนแทบหยุดหายใจในจังหวะที่เจ้าสาวกำลังจะเปล่งเสียงออกมา ริมฝีปากของเจ้าสาวขยับช้าๆน้ำตายังคงไหลอาบแก้มเสียงที่เปล่งออกมาเบาราวกับกระซิบ แต่เต็มไปด้วยพลังจนทุกคนในงานเงียบกริบเพื่อฟัง เธอพยายามกลั้นสะอื้นสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเอ่ยเสียงสั่นฉัน ทันใดนั้นเจ้าบ่าวก็รีบแทรกขึ้นมาใช่ เธอจะพูดว่าเธอเลือกฉันใช่ไหม เขาพูดเสียงดังลั่นพยายามกลบเสียงของเธอ แขกหลายคนเริ่มส่งเสียงไม่พอใจบางคนถึงกับพูดออกมาดังๆว่า ปล่อยให้เธอพูดเอง เจ้าสาวสั่นสะท้านเธอหันไปมองแขกทั้งงานที่กำลังจับตามองแล้วหันกลับไปยังมหาเศรษฐี ที่ยืนอยู่ตรงหน้าแววตาของเขามั่นคง และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นราวกับจะบอกเธอว่าไม่ต้องกลัว บรรยากาศกดดันถึงขีดสุดเสียงดนตรีเงียบสนิทเหลือ เพียงความเงียบที่ถาโถมเข้ามาทุกสายตา จับจ้องรอคอยคำตอบจากปากของเจ้าสาวอีกครั้ง เจ้าสาวหลับตาลงแน่นน้ำตาไหลรินออกมาไม่หยุดร่างกายสั่นเทา แต่เธอก็พยายามรวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อพูดออกมาเสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในอก เธอค่อยๆแย้มริมฝีปากอีกครั้งคราวนี้เสียงที่เอ่ยออกมาชัดเจนกว่าเดิมฉัน เสียงในงานเงียบจนแทบไม่มีใครกล้าขยับทุกคนตั้งใจฟังแขกบางคนยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตื่นเต้นบางคนกุมมือเพื่อนข้างๆแน่น เจ้าบ่าวยิ่งร้อนรนเขาขยับเข้ามาใกล้พูดเสียงแข็ง พูดออกมา ทุกคนรอฟังอยู่ แต่เสียงของมหาเศรษฐี ก็ดังขึ้นแทรกทันทีเขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ แต่ทรงพลัง ปล่อยให้เธอได้พูดเองอย่าเอาคำตอบของเธอไปเป็นของคุณ บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นไปอีกแขกทั้งงานมองเวที กันตาไม่กระพริบเจ้าสาวหอบหายใจน้ำตา คลอเต็มสองตาก่อนที่เธอจะค่อยๆอ้าปากเพื่อเอ่ยคำสำคัญออกมา เสียงในห้องจัดเลี้ยงเงียบสนิททุกคนต่างกลั้นหายใจ เพื่อรอฟังคำพูดของเจ้าสาวร่างกายของเธอสั่นเทาริมฝีปากสั่นสถานก่อนที่น้ำตาจะหยดลงมาอีกครั้งเธอหันไปมองเจ้าบ่าว ซึ่งยังคงจับแขนเธอไว้แน่นใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและความบังคับ พูดออกมา บอกทุกคนว่าคุณเป็นของผม เจ้าบ่าวตะโกนเสียงดังทำให้บรรยากาศในงานยิ่งอึดอัดมากขึ้น แขกหลายคนเริ่มแสดงความไม่พอใจ เสียงซุบซิบดังทั่วห้อง ทันใดนั้นมหาเศรษฐีก็ก้าวมาข้างหน้า เขาเอื้อมมือมาจับแขนเจ้าสาวอีกข้างไว้สายตาของเขาแน่วแน่ และมั่นคงน้ำเสียงทุ้มลึกเอ่ยออกมาด้วยความหนักแน่น คุณไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปจงเลือกด้วยหัวใจของคุณเอง คำพูดนั้นเหมือนเป็นแสงสว่างในความมืดเจ้าสาวเบิกตากว้างหัวใจ เต้นแรง แต่ในขณะเดียวกันความกล้า ก็เริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจเธอหันไปมองรอบห้องเห็นแขกหลายคนที่กำลังจับจ้องมาที่เธอบางคนยิ้มให้ราวกับกำลังให้กำลังใจ เธอหันกลับไปมองเจ้าบ่าวที่เต็มไปด้วยแรงบังคับภาพความทรงจำที่เขาเคยทำให้เธอเจ็บปวดแล่นเข้ามาในหัวทั้งคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ และการกระทำที่ไม่เคยให้เกียรติความรู้สึกของเธอ แล้วสายตาของเธอก็หันไปหามหาเศรษฐี เขายืนอยู่อย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความจริงใจที่สื่อออกมา โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ เสียงหัวใจของเธอ เต้นดังก้องริมฝีปาก ค่อยๆขยับออกมาอีกครั้งคราวนี้เสียงที่เปล่งออกมาชัดเจน และก้องกังวานฉันไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้ ทันใดนั้นเสียงอื้ออึงดังขึ้นทั่วห้องแขกหลายคนถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจเจ้าบ่าวเบิกตากว้างไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินเขาตะโกนเสียงดัง เธอพูดว่าอะไรนะ เจ้าสาวสะอื้นแต่สายตาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ ฉันไม่สามารถอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าของฉันได้อีกต่อไป วันนี้ฉันจะเลือกสิ่งที่หัวใจต้องการจริงๆ แขกหลายคนเริ่มปรบมือขึ้นบางคนร้องให้ตามด้วยความซาบซึ้งเสียงสนับสนุนดังขึ้นรอบห้อง เจ้าบ่าวโกรธจัดเขากำหมัดแน่น และพยายามจะดึงแขนเจ้าสาวไว้แต่มหาเศรษฐีก็ก้าวเข้ามาขวางเขาเอื้อมมือไปดึงเจ้าสาวออกจากการบังคับนั้นแล้วพูดเสียงเข้ม ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของคุณเธอคือคนที่มีหัวใจ และมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของเธอเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดเจ้าบ่าวหน้าถอดสีแขกหลายคนเริ่มตะโกนว่าปล่อยเธอไป สุดท้ายเจ้าบ่าวจำใจต้องปล่อยมือน้ำเสียงเขาสั่นเธอจะเสียใจที่เลือกแบบนี้ เจ้าสาวก้าวถอยหลังออกมาน้ำตายังไหลแต่ครั้งนี้ เต็มไปด้วยความโล่งใจเธอหันไปมองมหาเศรษฐี เขามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนก่อนจะคุกเข่าลงต่อหน้าทุกคนในงาน คุณสมควรได้รับความรักที่แท้จริง ถ้าคุณยอมผมอยากจะเป็นคนนั้นสำหรับคุณ เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วงานแขกหลายคนถึงกับตบมือ และเชียร์บางคนร้องตะโกนว่ารับเขาสิ เจ้าสาวน้ำตาไหลอาบแก้มเธอปิดปากสะอื้นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเธอพยักหน้าช้าๆเสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มทั่วห้อง มหาเศรษฐีลุกขึ้นยืนกุมมือเจ้าสาวไว้แน่นแขกหลายคนลุกขึ้นยืนปรบมือ พร้อมกันบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งบรรยากาศที่ตึงเครียดเมื่อครู่ได้แปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นและยินดี เจ้าสาวหันไปหามารดาที่นั่งอยู่ด้านหน้าแม่ของเธอ ร้องไห้โผล่เข้ากอดลูกสาวแน่น แม่ดีใจที่ลูกเลือกสิ่งที่หัวใจต้องการ เสียงดนตรีบรรเลงขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่เสียงที่บังคับหรือฝืน แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายใหม่ แขกในงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่พิธีแต่งงานธรรมดา แต่มันคือวันที่เจ้าสาวได้ปลดปล่อยหัวใจ และเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ที่แท้จริงของเธอ ภาพของมหาเศรษฐีที่กุมมือเจ้าสาวยืนอยู่ท่ามกลางเสียงปรบมือ และรอยยิ้มของแขกทุกคนกลายเป็นภาพที่ไม่มีวันลืมเลือน